ในขณะที่สำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยก็ได้ประชุมสรุปผลการอำนวยความสะดวกผู้แสวงบุญคนไทยที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ โดยคุณมานะสิมมาที่ปรึกษาด้านกฎหมายกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยคุณสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรรองอธิบดีกรมการปกครองและคณะเดินทางเข้าร่วมประชุมสรุปผลการปฏิบัติงานของสำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยประจำปี 2567 ที่โรงแรมแมริออตเมืองเจด้าประเทศซาอุดิอาระเบีย การประชุมดังกล่าวทางสถานกงสุลใหญ่ณเมืองเจด้าร่วมกับสำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยมีการจัดขึ้นนะคะเพื่อเป็นการสรุปผลการปฏิบัติงานของแต่ละฝ่ายในการดำเนินงานอำนวยความสะดวกแก่ผู้แสวงบุญชาวไทยในการประกอบพิธีฮัจญ์ประจำปีนี้ตลอดจนปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นรวมถึงแผนการดำเนินงานในปีถัดไปเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านคุณสุภชัยใจสมุทรที่ปรึกษาสำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยบอกว่าคณะทำงานมีการหารือถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมีแนวทางการแก้ไขได้เรื่องสำคัญที่สุดคือคุณภาพชีวิตของผู้แสวงบุญคนไทยจะต้องดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาต้องได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นดังนั้นคณะทำงานจะต้องเป็นทีมฮัจญ์ไทยแลนด์เพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพและไทยสมควรได้รับการยอมรับจากประเทศโลกมุสลิม แม้อาจจะมีประชากรมุสลิมไม่มากแต่มั่นใจว่าศักยภาพไม่แพ้กว่าชาติอื่นค่ะ
คือถ้าทีมเป็นหนึ่งเดียวมีการประสานงานกันมีการพูดจาแลกเปลี่ยนกันรวมทั้งการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานภายนอกได้ด้วยดีในเรื่องของการขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ก็จะเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามก็มันมีองค์ประกอบบางอย่างซึ่งทางท่านที่ปรึกษากฎหมายก็จะไปช่วยดูให้นะครับเช่นเรื่องของ เรื่องกฎหมายต่างๆที่ติดขัดเรื่องของงบประมาณที่สามารถนำมาใช้ได้ไม่ใช้ได้เนี่ยท่านก็อาสาว่าท่านจะไปดูเรื่องนี้แล้วก็ผมคิดว่าถ้าวันนี้เราได้มีคิดการ ที่นอกจากที่จะทำกันแล้วแล้วก็ทำให้มันเป็นเรื่องที่ยกมาตรฐานของการทำฮัจญ์ไทยให้มีคุณภาพโดยมีกฎหมายสนับสนุนภาครัฐสนับสนุนอย่างเต็มที่เนี่ยผมคิดว่าพี่น้องชาวไทยที่จะมาทำฮัจญ์ที่นี่ก็น่าจะได้ประโยชน์ในปีต่อๆไป